อ่ามาดูตัวอย่างถัดมานะครับ ตัวอย่างที่หกบอกว่า วงลวดรูปสี่เหลี่ยมนะครับจัตุรัสยาวด้านละ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ มีค่าความต้านทาน ห้าสิบ โอห์มนะครับกำลังเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วคงตัวไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กนะครับ ศูนย์จุดห้า เทสลา ดังรูปนะครับ แล้วก็บอกว่าพบว่ามีกระแสไหล ศูนย์จุด ศูนย์ห้า แอมแปร์นะครับ ข้อแรกเขาถามว่า กระแสเหนี่ยวนำเนี่ย นะครับ กระแสเหนี่ยวนำนี้ไหลในทิศไหนนะครับ ถ้าเราดูในข้อแรกนะครับ เขาบอกว่า กระแสไหลในทิศไหนก็คือ ขดลวดกำลังวิ่งเข้าหาสนาม B ถูกไหมนะครับ ขดลวด กำลังวิ่งนะครับ เข้าหา สนาม B ซึ่งสนาม B เนี่ยชี้เข้าถูกไหมครับ สนาม B ที่ผ่าน สนามแม่เหล็กนะครับที่ผ่าน ที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของขดลวดนะครับ ที่ผ่านพื้นที่หน้าตัดของขดลวดเนี่ย กำลังเพิ่มขึ้นถูกไหม กำลังเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่า ฝักแม่เหล็กก็กำลังเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ กำลังเพิ่มขึ้น ในทิศ ในทิศชี้เข้าถูกไหมครับ ในทิศชี้เข้า นั้น กระแสที่มันไหลเนี่ยมันจะต้องสร้างสนามที่ชี้ออกเพื่อต้านการเปลี่ยนแปลงถูกไหมนะครับ กระแสต้องสร้างนะครับ สนาม B สนาม B เหนี่ยวนำในทิศ ชี้ออกนะครับเพื่อต้านการเปลี่ยนแปลงเพราะว่ามันกำลังเพิ่มขึ้นในทิศชี้เข้านั้นสนามก็ต้องสร้างในทิศชี้ออกนะครับ นั้นทิศของการไหลก็ควรจะเป็น ประมาณนี้ถูกไหมครับนี่คือทิศของกระแส เพราะว่ามันก็จะสร้าง ตามกฎมือขวานะ นะครับก็คือวน ออกมานะครับ นี่ก็เหมือนกันก็จะวน แล้วก็พุ่งออกมาจากด้านในนะครับ สนามด้านในที่เกิดจากกระแสก็จะมีทิศ ที่ชี้ออกมานะครับงั้นข้อนี้ก็จะตอบไหลทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนะครับ ทวนเข็ม ข้อนี้ก็จะตอบทวนเข็มนาฬิกา ข้อสองนะครับ ข้อสองเขาบอกว่าให้หาแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ ให้หาแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ อันนี้เรารู้สนามนะครับ เรารู้ พื้นที่ได้นะครับ จากกว้างคูณ กว้างคูณกว้างนะครับ แต่เราไม่รู้ความเร็ว ดังนั้นเราก็จะใช้สูตร B ไอสูตร V เท่ากับ บี แอล วี ไม่ได้นะครับ งั้นเราก็ไปใช้สูตรอื่น ก็คือ V เท่ากับ ไอ อาร์ เหมือนเดิมนะครับ งั้น V ก็จะเท่ากับ I ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า คูณกับ R ก็คือ ห้าสิบ โอห์มนะครับ เราก็จะได้ V เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ โวลต์ ซึ่งนี่ก็คือ V อี เอ็ม เอฟ หรือว่า แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับ เท่ากับ สองจุดห้า โวลต์นะครับ อ่ะ ข้อสองก็ตอบแล้วนะครับ ข้อสาม เขาบอกว่าให้หาขนาดของความเร็ว V นะครับ ก็จะเป็น แรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำ V E M F เท่ากับ B คูณ L คูณความเร็วนะครับ งั้นเราก็จะได้ความเร็วเท่ากับ V E M F ส่วนด้วย B คูณ L นะครับ ก็จะได้เป็น สองจุดห้า หารด้วย ศูนย์จุด ห้า นะครับ คูณกับ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ งั้นก็จะได้เท่ากับ ห้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ งั้นความเร็วเท่ากับ ห้าสิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ อ่ะ อันนี้ก็คือคำตอบของ ข้อนี้นะครับ ได้แล้วนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้า อันนี้มันเป็นกระแสในช่วงที่กำลังเข้านะครับ กำลังเคลื่อนที่เข้าไปในสนามแม่เหล็ก แต่เมื่อไหร่ที่มันเคลื่อนที่เข้ามาเต็มแล้วนะครับ กระแสมันจะไม่ไหลนะครับ กระแสมันจะไม่ไหล ทำไมนะครับ เพราะว่าสนามแม่เหล็กมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว ถูกไหมนะครับ สนามแม่เหล็กไม่ได้เปลี่ยนแปลงแล้ว ถ้ามันอยู่ตรงนี้ แล้วมันเลื่อนมาตรงนี้ B เปลี่ยนไหม B ที่ผ่านตอนนี้กับ B ที่ผ่านตอนหลังเนี่ย ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ นั้น พอ B ไม่ได้เปลี่ยน ฟลักซ์แม่เหล็กก็ไม่ได้เปลี่ยน กระแสก็จะไม่ไหลนะครับ ในกรณีที่มันเข้ามาหมดแล้วนะนะครับ เข้ามาหมดแล้วนะครับ มันจะไหลอีกทีตอน ที่มันเริ่มออกนะครับ ประมาณนี้นะครับ ดูตัวอย่างข้อถัดไป ข้อนี้บอกว่า มีลวดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้า ตามรูปกว้าง ยี่สิบ เซน ยาว ยี่สิบห้า เซนนะครับ มีความต้านทาน R นะครับ วางอยู่ แล้วก็วางอยู่ในระนาบ เอ็กซ์ วาย นะครับ ตามรูปเลย เส้นลวดนี้นะครับ อยู่ในสนามแม่เหล็กที่มีค่าเปลี่ยนแปลงตามเวลา กราฟขวามือแสดงค่าสนามแม่เหล็กที่เวลาต่างๆนะครับ ก็คือเปลี่ยนแปลงตามเวลาตามกราฟนี้นะครับ มีทิศชี้ออกจากระนาบ เอ็กซ์ วาย ก็คือสนามนะครับ สนามเนี่ยชี้ ชี้ออก สนามชี้ออกนะนะครับ สนามชี้ออกนะครับ สนามชี้ออก อ่า ประมาณนี้นะครับ เขาถามว่าที่วินาทีที่หนึ่งนะครับ ข้อหนึ่ง ที่วินาทีที่หนึ่ง กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีทิศ มีทิศใดนะครับ มีทิศไหลทางทิศไหนนะครับ ที่วินาทีที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือ วินาทีที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ เส้นนี้ อ่ะ วินาทีที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ สนามแม่เหล็กกำลังเพิ่มขึ้นถูกไหมนะครับ อ่ะ ที่ ข้อหนึ่งนะ ที่ t เท่ากับหนึ่งนะครับ สนามแม่เหล็กกำลังเพิ่มขึ้น สนาม B เพิ่มขึ้นนะครับ เรารู้ได้ไงว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็กราฟอันนี้ ความชันมันเป็น ความชันเป็นบวกถูกไหมครับ ความชันเป็นบวกก็กำลังเพิ่มขึ้น อ่ะกำลังเพิ่มขึ้นในทิศ ในทิศ ในทิศชี้ออกนะครับ ในทิศชี้ออก ดังนั้นมันจะต้องสร้างสนามที่ต้านถูกไหมครับ ก็คือชี้เข้านะครับ กระแสต้องสร้างสนาม B เหนี่ยวนำนะครับ B เหนี่ยวนำต้านก็คือเล็บสร้างในทิศ ในทิศชี้ ในทิศชี้เข้าถูกไหมครับ ทิศชี้เข้าเราจะให้กระแสมันไหลยังไงนะครับ ก็คือกระแสต้องไหลตามเข็มนาฬิกาถูกไหมนะครับ ต้องไหลตามเข็มนาฬิกาก็คือ แบบนี้สนามก็จะพุ่งตามกฎมือขวาถูกไหมครับ ก็คือจะออกมาแบบนี้แล้วก็พุ่งเข้ามาแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นี่คือสนาม B เหนี่ยวนำในข้อหนึ่งนะครับ อ่ะ อันนี้นั่นก็คือ กระแสนะครับ ไหลตามเข็มนะครับ ในข้อหนึ่งนะนะครับ ก็จะตอบ กระแสไหลตามเข็มนาฬิกานะครับ ในข้อสอง เขาถามว่าที่วินาทีที่สามนะครับ ที่วินาทีที่สาม กระแสไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีทิศทางใดนะครับ ไหลทางทิศไหนในข้อสามนะครับ วินาทีที่สามวินาทีที่สามอยู่ตรงนี้นะครับก็คือเส้นนี้ เป็นเส้นลากนะครับ สนามแม่เหล็กมันคงที่ถูกไหมในวินาทีที่สามนะครับสนามแม่เหล็กคงที่ B คงที่นะครับเมื่อ B คงที่ ฝักแม่เหล็กก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับอ่ะ สนาม B คงที่นะครับ ดังนั้น d flux by dt มันเท่ากับศูนย์เมื่ออันนี้เท่ากับศูนย์แรงเคลื่อนไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับ ก็จะส่งผลให้ V อี เอ็ม เอฟ เนี่ยเท่ากับศูนย์ ก็ไม่มีกระแสไหลนะครับ ดังนั้น ไม่มี กระแสไหลนะครับ ข้อนี้เราก็บอกทิศไม่ได้เพราะว่าไม่มีกระแสไหลนะครับ อ่ะถัดมา วินาทีที่เจ็ดนะครับอ่าวินาทีที่เจ็ด วินาทีที่เจ็ดเนี่ยกระแสไหล ทางทิศใดนะครับวินาทีที่เจ็ด วินาทีที่เจ็ดเนี่ยอยู่ อยู่ตรง นี้ถูกไหมนะครับก็คือเส้นนี้เส้นนี้ทั้งเส้นจะมีทิศกระแสที่เหมือนกันนะครับถึงมันจะอยู่ฝั่งบวกหรือฝั่งลบก็ตามนะครับ นี้ฝั่งบวกนี้ฝั่งลบเนาะ เพราะว่ามันมีความชันเท่ากันนะครับ นั้น ในข้อสามนะ นะครับ ก็คือ สนาม B เนี่ยมันกำลัง ลดลงถูกไหมครับ สนาม B กำลังลดลง ในทิศ ในทิศที่ชี้ ออกถูกไหมครับชี้ออกจากกระดาษ หรือถ้าเรามองอีกในหนึ่งนะครับถ้าเรามองอีกในหนึ่งคือถ้าเรามองด้านล่างตรงนี้ มันกำลังเพิ่มขึ้นแต่เพิ่มขึ้นในทิศชี้เข้าถูกไหมนะครับ อ่ะหรือพูดอีกในหนึ่งก็คือมันกำลังลดลงในทิศชี้ชี้ออกนะครับ มันจะให้ความหมายเดียวกันนะครับ ดังนั้นกระแสที่มันจะต้องสร้างเนี่ยนะครับ อ่ะกระแสที่มัน ไหลเนี่ยมันจะต้องสร้าง สนามนะครับ สนาม B เหนี่ยวนำนะครับ ในทิศ ชี้ ชี้ออกถูกไหมครับมันกำลังลดในทิศชี้ออกดังนั้นต้องสร้าง เพิ่มขึ้นนะครับต้องสร้างชี้ในทิศชี้ออกเพิ่มขึ้นเพื่อให้มัน พยายามที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้น กระแสเนี่ยนะครับกระแสจะต้องไหล ไหลในทิศถ้าเราเดาได้ก็คือต้องไหลในทิศ ทวนเข็มนะครับ ทวนเข็มยังไงนะครับถ้าเราดูกลับมาดูที่ตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ มันก็จะสร้างสนามตามกฎมือขวาเนาะนะครับ พุ่งออกมาแล้วก็วนออกมาตรงนี้นะครับ พุ่งออกมาแล้วก็วน นี้นะครับ อันนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้ในข้อสี่นะครับเขาถามว่าที่วินาทีที่เจ็ดแรงเคลื่อนไฟฟ้า มีค่าเท่าไหร่นะครับ ข้อสี่นะเราก็หาจาก วี อี เอ็ม เอฟ เนี่ยเท่ากับ diff อ่าลบ diff flux I D T นะครับ หรือมันก็คือลบ diff B A cos theta ส่วนด้วย dt นะครับ A กับ cos theta มันคงที่ดึงออกมาได้นะครับ A cos theta คือ cos ศูนย์องศานะครับก็คือตั้งฉากกับระนาบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ diff b by dt นะครับ ก็จะได้เป็นอ่ะ ไอ้ diff ตัวเนี้ยนะครับ diff b by dt ตรงนี้นะครับ มันหมายถึงความชันของกราฟนะครับ มันคือความชันของกราฟกราฟนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นกราฟ อันนี้เป็นกราฟ B กับกราฟ T ถูกไหมนะครับ ความชันก็คือเป็น db by dt นะครับ งั้นถ้าเราหาความชันออกมาก่อนนะครับ ความชันเนี่ยก็จะเท่ากับ อ่ะถ้าผมเลือกจุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับหรือจะเลือกจุดอื่นก็ได้นะแต่อันนี้มันง่ายสุดนะครับในเส้นนี้นะครับในเส้นนี้ จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น บี สอง ลบ บี หนึ่ง ส่วนด้วย ที สอง ลบ ที หนึ่ง นะครับ ก็จะได้เป็น บี สอง ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ บี สอง ก็คือเป็น เป็นศูนย์นะครับ ลบด้วย บี หนึ่ง ก็คือ ห้า นะครับ ส่วนด้วย ที สอง ก็คือ หก ลบด้วย ที หนึ่ง ก็คือ ห้า นะครับ เท่ากับ ลบ ห้า ส่วนด้วย หนึ่ง นะครับ อันนี้ผมขอไม่เขียนส่วนหนึ่งแล้วกันนะครับ <coughs> งั้นพอเราได้นี้แล้วนะครับ ความชันมาแล้ว วี อี เอ็ม เอฟ ก็เลยเท่ากับ A คูณกับลบห้าถูกไหมนะครับ ลบ A ก็คือกว้างคูณยาวถูกไหมครับ ยี่สิบ คูณ สิบ กำลังลบสอง คูณด้วย สิบ อ่ะ ยี่สิบห้า คูณ สิบ กำลังลบสองนะครับ แล้วก็คูณด้วยลบห้านะครับ อันก็จะได้ วี อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ วี อี เอ็ม เอฟ เท่ากับ คูณกันแล้วได้ ศูนย์จุดสองห้า โวลต์นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบของข้อนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ